มา โอ้โหดวงดาวน้อยนี้ต้องบอกว่าเป็นการประเดิมวันลุมพินีครั้งแรกเลย
ค่ะครั้งแรก
นะตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นค่ะ
นะ การเตรียมพร้อมของหนูเป็นไงบ้าง
จริงๆก็เตรียมพร้อมมาค่อนข้างดีเลยค่ะก็มีน้องเคยรถถังช่วย train ด้วย
อ่าฮะได้ได้ซ้อมมาประมาณกี่เดือน
ประมาณเดือนเดือนกว่าเดือนครึ่งค่ะ
นะร่างกายเต็มร้อยเลย
ค่ะ
กับคู่ชกคนนี้หนูได้มีการศึกษาเขามามากน้อยขนาดไหน
ก็ดูศึกษาเขา อ่าช่วงไฟท้ายๆที่เขาก่อนจะมาชกเนี้ยค่ะ
อือหือ
ค่ะก็ดูมาบ้างค่ะ
ก็ดูมาบ้างดูแล้วเป็นไงบ้างหนักใจไหม
ก็ไม่หนักใจค่ะ
นะ
ใช่ใช่
มาชกรายการนี้นะฮะเพราะแน่นอนว่าเท่าที่ผ่านมาหนูอาจจะไม่ได้ไม่ได้เจอไม่เจอนวมแบบนี้
ค่ะ
เพิ่งมาเจอนวมแบบนี้ครั้งแรกรู้สึกไง
จริงๆหนูเคยชกของ Road to One มาก่อนค่ะสองครั้ง
อ่ะอ๋อฮะ
นวมเล็กค่ะแล้วก็
อืม
อาจจะอันนี้เป็นครั้งที่สามที่ที่ได้ใส่นวมเล็กค่ะ
อ่าก็ไม่ได้มีอะไรที่ว่าแตกต่างกันมากมายนะ
ไม่ได้ปัญหาอะไรค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าบรรยากาศในวันนี้นี่อาจจะดูว่าแตกต่างสักนิดนึงตื่นเต้น
ค่ะ ตื่นเต้นค่ะ
นะปะทะไปแล้วรู้สึกไงบ้าง
ค่ะก็ ก็หนูว่าก็ไม่ อ่าสำหรับหนูจะพูดไงเดีย เขาก็แข็งแรงค่ะแต่ว่าวันนี้หนูตั้งใจมาเอาชนะ
ใช่ นะจังหวะศอกลูกในในช่วงของปลายยกหนึ่งเนี่ยโชกเข้าไปทีแตกตอนนั้นอะ
ค่ะ
ศอกไหนฮะ
งัดค่ะ
งัดโชกเข้าไปเขาแตกเยอะไหมตรงนั้น
ค่ะ เยอะค่ะเพราะว่าหนูเห็นเลยว่ามันมันเหมือนมัน โบกเข้าไปเลยค่ะมัน
บริเวณนี่กลางกลางหน้าผากเลย
กลางหน้าผากใช่ใช่
โอ้โหนะหลังจากนั้นเนี่ยความมั่นใจเป็นไง
มาเต็มเลยค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
นะคิดว่าคู่ต่อสู้แตกแล้วคงเอา
เหมือนเวลาเราเห็นเลือดแล้วเราแบบอยากสู้ต่ออย่างเงี้ยค่ะ
คงคงงงแล้วล่ะ นะแล้วก็ในช่วงของเกมในยกสองนะ
ค่ะ
วางแผนยังไง
ก็ต่อยเรื่อยๆค่ะฟังโค้ชค่ะ
อือหือ แต่ก็ยังมีศอกกลับให้เห็นนะ
ค่ะก็ก็มีค่ะค่ะ
รู้สึกวันนี้นี่เตรียมอาวุธแม่ไม้มวยไทยนี่มามาเยอะมากเลยนะเราอะ
เพราะว่าหนูคิดว่ามันเป็นการ rematch ด้วยค่ะหนูอยากรู้สึกว่าอยากให้เขารู้ว่าเราไม่ใช่เป็นคนเดิม
นั่นนะสินะฮะแต่ก็การเจอกันครั้งนี้รู้สึกว่าความมั่นใจของเรานี่เต็มร้อยเลยทีเดียวนะครับผ่านไปสองยกนี่มั่นใจอย่างว่าชนะละ
เต็มร้อยค่ะ มั่นใจค่ะ มั่นใจว่าชนะแล้ว
แม้ว่ายกสามเขาจะมาเร่งก็เหอะ
มาเร่งแต่ไม่ทันแล้วค่ะเพราะว่าหนูก็คุมอยู่ใช่ค่ะ
ไม่ทันแล้วแต่เรานี่โอ้โหรอบจัดไปซ้ายทีขวาทีเขาอะไรไม่ทันเรา
ค่ะ
นะฮะถือว่าวันนี้ประเดิมได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะแต่ก็มามาพลาดโดนโดนแตกอ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ อาจจะเป็นช่วงหมุนศอกกลับค่ะแล้วเขาก็ศอกอีกทีหนึ่งก็เลยโดนค่ะ
เออ นะเป็นไงบ้างโดนไปกี่เข็มไหมเนี่ย
เจ็ดเข็มค่ะ
เจ็ดเข็มนะเขาฝากเอาไว้เจ็ดเข็มแต่เราก็ฝากเขาไว้เยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
ไม่รู้กี่เข็มที่นู่น
ไม่ไม่แน่ใจเลย
นะวันนี้นี่จะว่าไปแล้วเนี่ยนะฮะจุดบกพร่องของดวงดาวน้อยที่ต้องกลับไปแก้ไข
<laughs> แรงค่ะ
แรงยังไม่ดี
ค่ะ
นี่ขนาดซ้อมมาเดือนกว่า
อืม ใช่ค่ะอ่าจริงๆแล้วตอนช่วงซ้อมค่ะหนูมีพลาดแล้วก็หัวแตกตรงนี้
อ่าฮะ
แล้วก็พักไปประมาณสามสี่วันเลย
อืม
ใช่ใช่แล้วก็กลับมาซ้อมอีกทีหนึง
อืมนะแรงยังไม่ค่อยดีนะก็ถือว่าต้องกลับไปซ้อมใหม่ตรงนี้
ค่ะ ใช่ใช่
คะแนนเต็มสิบวันนี้ให้ตัวเองเท่าไหร่ดี
จริงๆหนูอยากให้สิบเลยค่ะเพราะว่าหนูสามารถเอาชนะคู่ชกที่เป็นคู่ปรับเก่าแล้วก็เขาตอนนี้เขาเป็น The Legend เป็น top ของออสเตรเลียค่ะแล้วหนูรู้สึกว่าหนูชนะครั้งนี้หนูรู้สึกว่าภูมิใจตัวเองมากๆค่ะ
อือหือ นะก็ได้ให้เต็มสิบไปเลยว่าอย่างงานนะครับผมนะเรื่องน้ำหนักสักนิดหนึ่งวันนี้หนูต่อยเวทเท่าไหร่
อ่าสี่แปดจุดห้าค่ะ
คิดว่าเป็นไงเวทนี้
ได้ค่ะก็เวทที่ตัวเองไม่ได้ทำน้ำหนักเลย
อืมแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าหากว่าต้องทำนี่ต้องต้องมีการลดไปอีกไหมหรือว่าไง
จริงๆหนูไม่ได้ลดเยอะเลยค่ะในในเวทนี้
นะฮะ
ค่ะ
ครับผมวันนี้เนี่ยทางทางพี่รถถัง
ค่ะ
ได้บอกอะไรเราบ้าง
เขาก็ <laughs> บ่นๆว่าอาจจะแบบมีข้อผิดพลาดในเรื่องของที่แบบว่าเขาสอนมาแต่ว่าเราอาจจะทำได้ไม่ดีค่ะก็เดี๋ยวค่อยนำไปปรับปรุงค่ะในไฟหน้าใช่ค่ะ
อืม แก้ไขกันใหม่ นะว่าอย่างนั้นนะครับวันนี้ถือว่าเป็นการประเดิมวันลุมพินีครั้งแรกของเราแล้วประเดิมได้อย่างสวยงามด้วยกองเชียร์แฟนคลับวันนี้หนูหูหูหูชาหมดเลยเยอะมากกรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหวคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเชียร์ดวงน้อยนะคะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ต่อไปนะคะ
เป้ายังไงเป้าหมาย
ค่ะ เป้าหมายค่ะแชมป์วันแชมเปี้ยนชิพค่ะ
นี่นะขอให้โชคดีครับดวงดาวน้อยครับสวัสดีจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ